วันนี้พี่แมวมีสูตรรักษาฝ้าแบบเร่งด่วน หน้าขาวใสลดริ้วรอยหมองคล้ำเพียงชั่วข้ามคืน พี่แมวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องฝ้า เรามาหาวิธีรักษาไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่แมวจากเพจ 50 แล้วไงนะคะ วันนี้พี่แมวก็มีสูตรรักษาฝ้าแบบ เร่งด่วน ชั่วข้ามคืนนะคะทำให้หน้าขาวใส ลดริ้วรอยหมองคล้ำนะคะ แบบที่พรุ่งนี้ขาวใสได้เลย เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ แอปเปิ้ลเขียวนะคะ เป็นวิตามินซีตัวหนึ่งนะคะ ช่วยให้ผิวใส ช่วยลดริ้วรอย ช่วยให้หน้ากระจ่างใส มะเขือเทศนะคะ ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระทำให้ผิวหน้าขาวใส ช่วยลดฝ้าลดกระ ทำให้ผิวแข็งแรงค่ะ เลมอนนะคะหรือมะนาวนะคะ ช่วยให้ผิวลดฝ้าลดกระ จุดด่างดำลดริ้วรอยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วย น้ำผึ้งนะคะ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น แก้ผิวอักเสบ แก้ผิวแพ้ หรือผิวที่ระคายเคือง ช่วยให้สมานผิวได้ดีด้วยค่ะ เรามาผสมกันเลยนะคะ แอปเปิลเขียวครึ่งลูกนะคะ หั่นเป็นชิ้นได้เลยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาปั่น มะเขือเทศครึ่งลูกนะ พี่แมวหั่นเป็น3ชิ้น มะนาว2ช้อนชานะ มะนาวหรือเลมอนนะ2ช้อนชาเทลงไปเลย น้ำผึ้ง1ช้อนชา ใส่ทุกอย่างรวมกันหมดแล้ว แล้วเอาไปปั่นรวมกันนะคะ เราจะมาทาลงบนใบหน้าเลยนะคะ สูตรเร่งด่วนนี้นะคะเนาะต้องล้างหน้าให้สะอาดทุกครั้งนะคะ สูตรนี้การันตีได้เลย ข้ามคืนสวยค่ะ หลังจากทาให้ทั่วใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ ทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ สูตรนี้ที่เหลืออย่าทิ้งนะคะ เอาไปทาตัวทาคอได้ทั่วตัวเลยนะคะ แล้วทิ้งไว้เวลาเท่ากัน แล้วเราก็ไปล้างออกอาบน้ำได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากล้างหน้าออกมาแล้วเนี่ยพี่แมวรู้สึกได้เลยนะว่าเหมือนกับแบบเราฉีดวิตามินซีเข้าไปที่ผิวหน้าเราเลย มันจะรู้สึกได้เลยว่าผิวเรารู้สึกว่าออร่ามากๆเลยอ่ะ แนะนำเพิ่มนิดนึงนะคะ ตอนที่เราทาทิ้งไว้เนี่ยระหว่างทิ้งไว้ 15 นาทีถึง 20 นาที พี่แมวแนะนำให้เราเนี่ยคลึงในเวลาใน 15 ถึง 20 นาทีได้เลยนะคะ พอเราคลึงไว้แล้วเนี่ยเราก็แค่ทิ้งไว้แบบเบาๆแล้วก็ไปเช็ดไปล้างออกทำความสะอาดเหมือนที่พี่แมวตอนนี้หน้าสดๆเลยนะต้องบอกว่า คือพี่แมวทำมา3 ครั้งแล้ว และรู้สึกว่าครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยผิวมันดีมากๆเลยหลังจากที่ตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของฝ้า ทำแล้วมันได้ประโยชน์ทำแล้วแบบคือธรรมชาติเนี่ยมันไม่มีโทษเลยนะคะมีแต่ทำให้หน้าเราใส แล้วก็คือลดฝ้าลดกระจางลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะลองไปทำกันดูนะคะฝากกดติดตามไว้นะคะเราจะได้ไม่พลาดคลิปรักษาฝ้าแบบอื่นๆนะคะแล้วก็เทคนิคต่างๆที่พี่แมวมีนะสำหรับวันนี้ เราได้รับวิตามินซีเต็มแล้วขอไปพักก่อนละกันบ๊ายบาย